If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่ให้ความสนใจคว้าตัวซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนพร้อมจ่าย ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ปืนใหญ่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา ห้าสิบสาม ล้านปอนด์คว้าตัวกองกลางของเรอัลโซเซดัดเข้ามาร่วมทัพ ทีมปืนใหญ่กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปน เดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังออกมารายงานข่าวว่าปืนใหญ่กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดัดเข้าไปเสริมทัพในตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ มิเกล อาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่เริ่มทำการมองหามิดฟิลด์รายใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนโทมัสปาเตและจอร์จินโญ่ที่มีอายุมากขึ้นและอาจย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยชื่อของซูบิเมนดี้อยู่ในความสนใจลำดับแรก มิเกล อาเตต้าชื่นชอบฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีมานานแล้วและเคยพยายามคว้าตัวเขามาร่วมทีมปืนใหญ่เมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยข่าวล่าสุดรายงานระบุว่าโค้ชวัย สี่สิบเอ็ด ปีเตรียมหวนกลับมาเดินเครื่องเซ็นสัญญากับซูบิเมนดี้อีกครั้ง ในปัจจุบันซูบิเมนดี้ยังมีสัญญากับเรอัลโซเซดัดยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งมิเกล อาเตต้าเตรียมพูดคุยกับบอร์ดบริหารปืนใหญ่เพื่อจ่ายค่าฉีกสัญญาคว้าตัวแข้งชาวสเปนเข้าไปร่วมงานให้ได้อย่างไรก็ตามนอกจากปืนใหญ่แล้วทีมบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจซูบิเมนดี้เช่นกันปืนใหญ่อย่าช้าทีมวิลล่าพร้อมคุยสัญญาใหม่กับลุยในช่วงต้นปีหน้าทีมวิลล่าพร้อมเปิดฉากเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดักลาสลุยกองกลางชาวบราซิลในช่วงต้นปีหน้าหลังจากนักเตะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่าทีมวิลล่าต้องการเพิ่มความมั่นใจในเรื่องอนาคตของลุยด้วยการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจากมีความสนใจจากปืนใหญ่ที่คาดกันว่าจะยาวไปถึงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ในปัจจุบันดักลาสลุยมีสัญญากับทีมวิลล่าจนถึงปี สองพันยี่สิบหก สร้างความมั่นใจให้กับต้นสังกัดอย่างทีมวิลล่าได้ในระดับหนึ่งแต่การคาดการณ์ที่ว่าทีมปืนใหญ่น่าจะยกระดับความสนใจในช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้การต่อสัญญาฉบับใหม่จะสร้างความอุ่นใจได้มากที่สุด ในก่อนหน้านี้ทีมวิลล่าต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งโอลี่วัตกิน คอนซ่า และจอห์นแม็กกินในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและพร้อมที่จะเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของลุยตั้งแต่ต้นปี สองพัน ยี่สิบสี่ ทั้งนี้ทีมปืนใหญ่ให้ความสนใจลุยมานานแล้ว เพราะผู้จัดการทีมมิเกลอาเตต้ารู้จักกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นอย่างดี จากช่วงเวลาที่เคยร่วมงานกันที่สโมสรแมนซิตี้ สำหรับดักลาสลุยกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรวิลล่า ภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ ยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก สิบ เกมในลีก และเป็น หก ประตูจาก สิบห้า เกมรวมทุกรายการ โดย สี่ จาก หก ประตูมาจากลูกจุดโทษ ปืนใหญ่เลือกดาบิดรายาพร้อมขายแรมเดลหลังจบฤดูกาล ปืนใหญ่มีแนวโน้มยอมพิจารณาขายแรมเดลในตลาดหน้าร้อนปีหน้า แต่ไม่ใช่สำหรับตลาดในเดือนมกราคม ฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมารายงานข่าวว่ามิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ จะเก็บผู้รักษาประตูทั้งสองคน ทั้งแรมเดลและดาบิดรายาเป็นตัวเลือกใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ฤดูกาลถัดไปจะต้องมีหนึ่งคนที่ย้ายออก แรมเดลเริ่มต้นฤดูกาลนี้ในตำแหน่งมือหนึ่งของมิเกลอาเตต้า แม้ทีมปืนใหญ่เซ็นสัญญากับดาบิดรายามาจากทีมผึ้งน้อย ด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ แต่ผ่านไป สี่ เกมในลีกตำแหน่งตัวจริงก็เกิดการเปลี่ยนแปลง และหลังจากนั้นผู้รักษาประตูชาวสเปนได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์ตอนนี้แน่นอนว่าแรมเดลต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดทีมชาติอังกฤษไปร่วมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันในช่วงกลางปีหน้า แต่การย้ายออกระหว่างฤดูกาลก็มีความเสี่ยงเช่นกัน รายงานข่าวระบุว่าทีมปืนใหญ่จะพิจารณาขายแรมเดลในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังจบฤดูกาลนี้ไปแล้ว เพราะเลือกแล้วที่จะใช้งานดาบิดรายาต่อไปในฤดูกาลหน้า โดยจะต้องจ่ายเงินซื้อขาดจากทีมผึ้งน้อยอีก ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หลังจ่ายค่ายืมไปแล้ว สาม ล้านปอนด์ เดอะแบกคนใหม่ของทีมปืนใหญ่ เอ็นเคเทีย ออกมายันชัด การทำแฮตทริกนี้ ผมจะไม่มีวันลืม เอ็นเคเทีย กองหน้าของปืนใหญ่ ออกมากล่าวยอมรับว่าการยิงแฮตทริกได้ในเกมเปิดบ้าน เอาชนะทีมเชฟฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ จะกลายเป็นหนึ่งในวันที่เขาไม่มีวันลืมชั่วชีวิตของตนเอง เอ็นเคเทีย ถูกวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของตนเอง มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา กับผลงานที่ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอ แต่ในเกมนี้เขากลายเป็นนักเตะที่ได้รับรางวัลตอบแทนกับการยิงแฮตทริกแรกในชีวิต กับการเล่นในลีกสูงสุด พร้อมกับการได้รับลูกบอลกลับบ้านเป็นครั้งแรก นับจากเริ่มได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา การยิงแฮตทริกได้ในเกมที่เอมิเรตสเตเดียม ต่อหน้าแฟนบอล ต่อหน้าครอบครัว และกับเพื่อนฝูง มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมาก ผมไม่สามารถบอกกับใครได้ว่า ผมฝันถึงช่วงเวลาแบบนี้มาก เป็นครั้งที่เท่าไร ได้ยิงสามประตูในเกมลีก ผมเป็นแฟนบอลทีมนี้มาตั้งแต่ยังเด็ก การได้ทำแบบนี้สำเร็จ จะเป็นหนึ่งในวันที่ผมไม่มีวันลืม ไปตลอดชีวิตของผม ทั้งนี้เอ็นเคเทียออกมายอมรับว่าในจังหวะที่ทีมได้จุดโทษฟาบิโอวิเอราเพื่อนร่วมทีมของเขาเข้ามาขอรับหน้าที่ยิงจุดโทษเองและเขายินดีจะมอบโอกาสสำคัญให้กับเพื่อนร่วมทีมฟาบิโอเข้ามาคุยกับผมและเขาบอกว่าเขาต้องการรับหน้าที่ยิงจุดโทษเขาเป็นคนทำให้ทีมได้จุดโทษเขาหวังว่าเพื่อจะทำอะไรสักอย่างให้เกิดขึ้นการยิงประตูและฉลองให้กับลูกที่กำลังจะเกิดมามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับเขากับการยิงประตูได้และเฉลิมฉลองกับมันผมเป็นนักเตะเพื่อทีมปืนใหญ่และในวันนี้ผมยิงแฮตทริกได้ไปแล้วผมคิดว่าผมสามารถให้โอกาสกับนักเตะคนอื่นในการรับหน้าที่และเมื่อเขายิงประตูได้ผมก็มีความสุขกับเขาไปด้วย อาร์แซนเวนเกอร์มองทีมเชลซีหลงทางต้องกลับตัวด่วนอาร์แซนเวนเกอร์ตำนานผู้จัดการทีมของปืนใหญ่มองว่าตอนนี้ทีมเชลซีกำลังหลงทางและต้องรีบหาทางกลับมาให้ได้โดยเร็ว ทีมเชลซีลงทุนมหาศาลอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาพร้อมดึงโปเชตติโน่เข้ามาคุมทีมแต่ผลงานในฤดูกาลนี้ก็ยังน่าผิดหวังเกมนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับทีมผึ้งน้อยศูนย์ต่อสองถือเป็นการแพ้ในเกมลีกเป็นนัดที่สี่ในช่วงฤดูกาลนี้โดยชนะแค่สามนัดอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางและตามหลังทีมสเปอร์ที่เป็นจ่าฝูงไกลถึงสิบเอ็ดคะแนนเมื่อถูกถามถึงกับทีมเชลซีทางอาร์แซนเวนเกอร์กล่าวกับบีอินสปอร์ตว่าจากภายนอกคุณสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเป็นเพราะนักเตะที่พวกเขาจ่ายเงินก้อนโตไปหรือไม่พวกเขาไม่ดีพอหรือไม่พวกเขาแพงเกินไปหรือไม่ความมั่นใจในทีมต่ำมากจนไม่สามารถกลับมาเล่นในเกมสร้างสรรค์ได้หรือไม่โดยรวมแล้วมันดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยไร้ไอเดียพวกเขาดูหลงทางเป็นทีมที่ดูหลงทางและคุณต้องหาวิธีแก้ไขอย่างรวดเร็วเพราะหลังผ่านไปสิบเกมคุณจะเห็นแนวโน้มในลีกและแนวโน้มกับสิ่งที่พวกเขาทำอยู่มันต่ำกว่ากลางตารางอย่างไรก็ตามเกมถัดไปทีมเชลซีจะเปิดบ้านพบกับทีมแบล็กเบิร์นในเกมคาราบาวคัพในวันพุธนี้ต่อด้วยการเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างทีมสเปอร์ในเกมลีกของวันจันทร์หน้า